ยี่สิบเก้า เมษายนถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์นี้จะมีข่าวดี มีเรื่องราวดีๆ มีเซอร์ไพรส์ดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง ขอดูพลังงานหน่อยสิ โอ้โห ความพยายามจะเป็นผลแล้ว Congratulations ยินดีด้วยเลย อะไรที่คุณพยายามอยู่ อะไรที่คุณตั้งใจ อะไรที่คุณมุ่งมั่นไว้ ต้องบอกเลย มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนา ความพยายามจะเป็นผลแล้วนะ เออ มีโอกาสว่าสมหวังสม สมหวังสำเร็จดังใจ เออ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ศัตรูภัยพานจะแพ้พ่าย พ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไป ดวงแรงดวงแข็งดวงดี ดวงกลับมามีพลังอำนาจวาสนาบารมีที่ยิ่งใหญ่ มีโอกาสเหลือเกิน ใครตั้งตัวจะเป็นศัตรู ใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงตัวเองไป ใครคิดไม่ดีจะแพ้ดวงชะตาตัวเองไปเองนะ ความพยายามของคุณจะเป็นผลสิ่งดีๆจะเข้ามาขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ช่วงนี้ดวงดีชีวิตจะถูกอกถูกใจเหรอคาดหวังอะไรไว้ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้ได้แน่นอนเออการงานจะมั่นคง การงานจะแฮปปี้ราบรื่นดีประสบความสำเร็จธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตเป็นไปดังใจ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นไซต้องบอกเลยคาดหวังเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเข้ามาในสัปดาห์นี้อ่ะ เงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลกองทองไหลมาชีวิตอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขสุขกายสบายใจอ่ะ ความรักต้องบอกเลยคนดีๆจะเข้ามาคนที่ไม่ใช่ออกไปช่างมันนะเพราะคนดีๆที่จะทำให้ชีวิตสุขสันต์เขาจะเข้ามาในเร็ววันในสัปดาห์นี้ อ่ะขอดูขออีกสักนิดขออีกสักหน่อยขออีกสักน้อยขออีกสักหน่อยโอ้โห ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์สัปดาห์นี้ดวงดีมีโชคลาภมีโอกาสว่าจะได้โชคลาภมีโอกาสจะมีโชคดีมีโอกาสจะได้รับข่าวดีมีโอกาสว่าชีวิตจะมีเซอร์ไพรส์เด้อ ดูเหมือนหยิบจับอะไรราบรื่นเรียบร้อยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวย สุดท้ายขอดูพลังงานหน่อยโอ้โหชีวิตเปลี่ยนผ่านแล้วสัปดาห์นี้เตรียมตัวเลยชีวิตของคุณจะพลิกผันแบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดมีโอกาสรวยแบบไม่รู้เรื่องมีโอกาสปังแบบไม่รู้ตัวมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันมีโอกาสว่าความสุขสมหวังนั้นจะเข้ามาแบบกระทันหันแบบไม่รู้ตัว ใครแล้วก็นายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ